วันนั้นได้พูดถึงว่า เราควรจะ ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ ยิ่ง ถ้าทั้งประเทศ มีพอมีพอกินก็ยิ่งดี และประเทศไทยก็ เวลานั้น ก็เริ่มจะเป็น ไม่พอมีพอกิน บางคนก็มีมากบางคนก็ไม่มีเลย แต่สมัยก่อนนี้พอมีพอกินมาสมัยนี้ ชักจะไม่มีพอมีพอกิน จึงต้องเป็นนโยบายที่จะ ทำเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคน พอเพียงได้
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานมานานกว่า สามสิบ ปี เป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวัฒนธรรมไทย เป็นแนวคิดการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรม เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ที่สำคัญจะต้องมีสติปัญญาและความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง
ความจริงเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาที่พระองค์ท่านพระราชทานในลักษณะเป็นธรรมะหรือปรัชญานั้นก็มีหลักใหญ่อยู่ไม่กี่ประการนะครับผมคิดว่าใช้ได้หมดเลยแม้กระทั่งการดำรงชีวิตประจำวันของเราเนี่ย สามคำหลักๆนั้นคือทำอะไรนั้นให้ยึดคำว่าพอประมาณมีเหตุมีผลและมีภูมิคุ้มกันอันนั้นหมายความว่าอะไรครับอย่าทำอะไรเกินตัวก่อนอื่นต้องรู้จักตัวซะก่อนต้องประเมินตัวเองซะก่อนก่อนที่จะประมาณตนได้ต้อง เห็นว่าตัวเองอยู่ที่ไหนขนาดไหน นะครับ แล้วต่อจากนั้นเมื่อรู้จักตัวเองแล้ว ก็ใช้เหตุใช้ผลคือพูดง่ายๆว่าใช้สติปัญญาอย่าใช้อารมณ์ และอย่าลืมคำสุดท้ายด้วยพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งสมัยนี้เขาเรียกบริหารความเสี่ยงนั่นเองความจริงพระองค์ท่านสอนทันสมัยมากนะครับ ใช้ได้กับยุคนี้สมัยนี้ พระองค์ท่านยังมีเงื่อนไขที่ประกอบด้วย จะทำอะไรนั้นต้องมีความรู้ความรอบรู้ความรอบคอบด้วย เพราะโลกเปลี่ยนทุกวัน และอย่าลืมเงื่อนไขสุดท้าย ต้องซื่อสัตย์สุจริต มีจริยธรรมคุณธรรม ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ถอยหลัง หากแต่เผชิญโลกและอยู่กับโลกนี้อย่างมั่นคงอย่างสมดุลและอย่างยั่งยืนได้
ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วยคุณสมบัติคือ ความพอประมาณ ซึ่งหมายถึงความดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นอย่างรอบคอบ ภูมิคุ้มกัน หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อม รับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้จะต้องมีเงื่อนไขของการตัดสินใจและดำเนินกิจกรรมต่างๆให้อยู่ในระดับพอเพียงสองประการ ประการแรก เงื่อนไขความรู้ อันประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในการปฏิบัติ ประการที่สองคือ เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างซึ่งประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต เศรษฐกิจพอเพียงสามารถประยุกต์ใช้ได้ทุกระดับ ทุกสาขา ทุกภาคของเศรษฐกิจ ไม่จำเป็นจะต้องจำกัดเฉพาะแต่ภาคการเกษตร หรือภาคชนบท แม้แต่ภาคการเงิน ภาคอสังหาริมทรัพย์ และการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ โดยมีหลักการที่คล้ายคลึงกันคือ เน้นการเลือกปฏิบัติอย่างพอประมาณ มีเหตุมีผล และสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ตนเองและสังคม
สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำโครงงานค่ะ ของเออเศรษฐกิจพอเพียง ที่นี่นะคะก็คือที่ไหนคะ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริค่ะ บุตะหลัวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเชิญเข้ามาเลยนะคะ
เห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราเสนอ
ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม